นี้นายผู้นี้ก็ได้เห็นถึง บารมีของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเกิดความศรัทธายิ่ง คิดแล้วว่าดอกไม้เนี่ย ถ้าเอาไปขายกับพระราชาเนี่ยก็ได้เงินแค่8 กหาปณะ เราเอามาถวายบูชาพระพุทธเจ้าดีกว่า นี่แหละ ถึงรู้แล้วว่า พระราชาเนี่ยถ้าไปทำขัดพระทัยต่อท่านเนี่ยโทษอาจถึงชีวิตได้ ถ้าไปทำผิดต่อท่านนะโทษอาจถึงชีวิตได้ แต่ตอนนั้นไม่สนอะไรแล้ว ไม่สนอะไรแล้ว คิดอย่างเดียวเลยว่า จะเป็นจะตาย ยังไงก็ได้ต่อให้พระราชาจะฆ่าเราจะขับไล่เราออกจากเมืองนี้ก็ดี จะให้โทษกับเรายังไงก็ดีเนี่ย จะไม่สนใจแล้วต่อทรัพย์สินและร่างกายนี้ ขอเพียงได้แค่บูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ที่เรามีอยู่เนี่ย